Book page 75 Student Book page 75 นะคะสำหรับ Unit 8 Getting Dressed นะ หน้าสุดท้ายของ Unit 8 ละค่ะหน้า 75 นะคะ บทสวดเล่มใหญ่ของเรา วันนี้เป็นเรื่องของอาเซียนค่ะ อาเซียนก็คือกลุ่มประเทศอาเซียนของเรา เราก็จะมีการเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วย และในวันนี้หัวข้อของเรามาในเรื่องของ school uniforms school uniforms school แน่นอนเด็กๆรู้แล้วละว่าแปลว่าโรงเรียน ส่วน uniforms นะคะคำนี้ค่ะ uniform นะคะหมายถึงเครื่องแบบ uniform เครื่องแบบนะคะดังนั้น school uniforms ก็หมายถึงเครื่องแบบโรงเรียน เครื่องแบบที่ใช้ในโรงเรียนนั่นก็คือเครื่องแบบนักเรียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า school uniforms ในเรื่องของอาเซียนของเราวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปเริ่มกันที่ exercise 1 กันเลยค่ะ Exercise 1 กิจกรรมแรกค่ะ Exercise 1 เห็นน้องสาวคนนี้มาแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเราจะมีเรื่องของการฟังพี่บกล้วยกานะคะ เป็นคลิปเสียงที่คุณนายเตรียมมาให้ฟังนั่นเองนะคำสั่งบอกว่า listen เราจะฟังกันนะ listen and number the pictures listen and number the pictures ทำกันบ่อยมาก listen and number the pictures นั่นก็คือฟังค่ะ ฟังข้อความฟังประโยคที่คลิปได้บอกเราแล้วก็ระบุตัวเลขประจำคลิปเสียงนั้นลงไปให้ถูกต้องตรงกับแต่ละรูปภาพ มาดูรูปภาพดีกว่าว่าเขาให้รูปอะไรมาให้เราบ้างนะคะ เอาละค่ะ เราเรียนเรื่องของ school uniforms ดังนั้นก็จะเป็นเรื่องของเด็กๆที่สวมใส่ uniforms ของ school ในโรงเรียนประเทศต่างๆนะคะ อันแรกนะคะใส่ผ้าคลุมยาวหมดเลยนะคะ เสื้อก็ยาวกระโปรงก็ยาวแถมผ้าคลุมผมแบบนี้ด้วยนะคะนี่ถ้าให้เด็กๆเดาเขาน่าจะเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มศาสนาอะไรคะ รูปนี้นะคะเขาสวมผ้าที่เราเรียกว่าฮิญาบนะคะ ผ้าคลุมฮิญาบนะคะเป็นความเชื่อของทางศาสนาอิสลามค่ะ เขาจะสวมฮิญาบไว้เพื่อปกปิดเส้นผมนะคะ และประเทศที่สวมฮิญาบแบบนี้ในรูปภาพนะคะ ด้านล่างเรา จะเห็นว่าเขาเขียนว่ามาเลเซีย มาเลเซียก็คือประเทศมาเลเซีย ซึ่งอยู่ในทางใต้นะคะ ติดกับประเทศไทยเลยนะคะ ทางทิศใต้อยู่ใต้ประเทศเรานะคะ ไปดูรูปถัดไปค่ะ นั่งพับเพียบเรียบร้อย ทรงผมก็สวย ผูกเปียเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกับในหนังสือเรียนของเด็กๆไหมนะคะ เพราะว่าแต่ละชุดการพิมพ์นะเหมือนบางรูปก็จะมีความแตกต่างไปนิดนึงนะคะอ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่า ชื่อประเทศประเทศนี้เด็กๆต้องรู้แล้วล่ะ ว่า อ่านจากตัวหนังสือนะคะ ประเทศนี้เป็นประเทศอะไร และลักษณะของการนั่งแบบนี้นะคะ เป็นวัฒนธรรมที่คุ้นหน้าคุ้นตาของประเทศอะไรเอ่ย ตรงนี้เขียนไว้ว่า Thailand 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 คือประเทศไทยของเราค่ะ เดี๋ยวรอฟังคลิปเสียงว่าเขาจะพูดถึงยูนิฟอร์มของนักเรียนไทยว่ายังไงเนาะ เหลืออีก 2 ประเทศด้านล่าง เราเริ่มกันที่ ฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะคะ ยืนอยู่เป็นกลุ่มเลยนะคะ แบบนี้ถ้าเป็นสรรพนามนะคะ เราต้องใช้คำว่า they ใช่ไหมคะ พวกเขา เพราะไม่มีเราอยู่ในนั้นเนาะเพราะเขาอยู่กันหลายคนด้วยจึงเป็นพวกเขานะคะ เด็กๆกลุ่มนี้ค่ะ มีแถบป้ายชื่อประเทศอยู่ด้านข้าง เอาอยู่ด้านล่างขออภัยค่ะ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ในแถบสีส้ม ตรงนี้อ่านว่า Singapore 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 ก็คือประเทศสิงคโปร์ค่ะ หมายความว่าเด็กๆที่อยู่ในภาพทั้ง 5 คนนะคะ เป็นนักเรียนของประเทศสิงคโปร์นะคะ และในรูปสุดท้ายเขาจูงกันวิ่งแบบนี้ไม่รู้ว่าจูงกันวิ่งเข้าโรงเรียน หรือจูงกันวิ่งหนีเรียนกันก็ไม่ทราบได้นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าโรงเรียนอยู่ทางทิศไหนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังเขาเนาะอ่ะเอาละค่ะตรงนี้นะคะ ในแถบสีชมพูเขาเขียนไว้ว่า The Philippines The Philippines The Philippines นั่นคือสองคนนี้เป็นนักเรียนของประเทศฟิลิปปินส์ วันนี้มีมาให้ทั้งหมด 4 ประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า School Uniforms ของแต่ละประเทศนะคะ เขาจะอธิบายไว้ในคลิปเสียงว่ายังไงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราตั้งใจฟังให้ดีๆ ในแต่ละ number ของคลิปเสียง คุณครูจะให้ฟังทั้งหมด 2 รอบต่อ 1 number นะคะ ตั้งใจฟังให้ดีๆ 2 รอบต่อ 1 number เท่านั้น ตรงกับประเทศไหนก็ระบุตัวเลขประจำคลิปเสียงนั้นลงไปได้เลยจ้ะ
Asian school uniforms. Unit 8.
Number 1. She is wearing a long blue skirt and white scarf. She is from Malaysia. Number 1. She is wearing a long blue skirt and white scarf. She is from Malaysia. Number 2. They are standing for a picture. They are from Singapore. Number 2. They are standing for a picture. They are from Singapore. Number 3. She is sitting and reading a book. She is from Thailand. Number 3. She is sitting and reading a book. She is from Thailand. Number 4. They are running to school. They are from the Philippines. Number 4. They are running to school. They are from the Philippines.
มาดูคำตอบกันค่ะ ดูคำตอบกันนะคะ
Number 1. She is wearing a long blue skirt and white scarf. She is from Malaysia.
ข้อที่1นะคะก็เป็นของมาเลเซียค่ะมาเลเซียนะที่สวมฮิญาบตรงนี้นี่เองนะคะ เพราะว่าในข้อความที่ได้ยินนะคะเขาบอกว่า She is wearing a long blue skirt. She is wearing หล่อนกำลังสวมนะคะกำลังสวมใส่ a long blue skirt นะคะ blue skirt ก็คือกระโปรงสีน้ำเงินนะคะ a long ก็คือยาว a long blue skirt ก็หมายถึงกระโปรงสีน้ำเงินที่ยาวนะคะ กระโปรงยาวๆสีน้ำเงินนะ แล้วก็ประโยคบอกอีกว่า and white scarf, and white scarf. White scarf ก็หมายถึง scarf สีขาวนะคะ ผ้าพันคอ สีขาวผ้าคลุมสีขาวนั่นเองนะคะ และประโยคปิดท้ายเขาบอกว่า She is from Malaysia. She is from Malaysia นะคะหล่อนมาจากประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ She is wearing a long blue skirt and white scarf. She is from Malaysia นะคะและ number two.
Number 2. They are standing for a picture. They are from Singapore.
Number two ก็เป็นของประเทศสิงคโปร์นะคะประเทศสิงคโปร์นั่นเอง เพราะประโยคเขาบอกว่า They are standing for a picture อ้าวมีอยู่ทั้งหมด 5 คนนะคะใบ้ไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วล่ะว่าสรรพนามที่เป็นประธานของประโยคนี้ก็คือ they นะคะ They are standing for a picture. Standing ก็คือยืนนะคะ ยืน for สำหรับเพื่อจะนะคะ a picture ก็คือรูปภาพ แสดงว่าเด็กๆเหล่านี้เขา standing for a picture หมายถึงการยืนเพื่อถ่ายภาพนั่นเองนะคะ ยืนถ่ายรูปร่วมกันนั่นเองเนาะ They are standing for a picture และประโยคก็บอกอีกว่า They are from Singapore. They are from Singapore. พวกเขามาจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ
Number 3. She is sitting and reading a book. She is from Thailand.
ปิ๊งป่องปิ๊งป่องนะคะ number three นะคะเป็นของ Thailand นะคะ ฟังประโยคของไทยแล้วนะคะ จับได้ใจความว่ายังไงบ้างคะเด็กๆ She is sitting and reading a book. She is sitting and reading a book. She is sitting ก็หมายถึงหล่อนกำลังนั่งอยู่นะคะ and reading a book. Reading อ่านหนังสือเนาะกำลังอ่านหนังสือนะคะเอารูปในจอของคุณนายเขาไม่ได้อ่านหนังสือนะคะ หนังสืออาจจะวางอยู่ไกลๆนะคะ แต่เชื่อว่าในหนังสือของเด็กๆ น่าจะได้รับการปรับปรุงให้เป็นรูปภาพที่มีการอ่านหนังสือเรียบร้อยแล้วเนาะและประโยคถัดมาค่ะ เขาบอกอีกว่า She is from Thailand. She is from Thailand. หล่อนมาจาก Thailand ประเทศไทย สยามเมืองยิ้มนั่นเองค่ะ เราไปดูที่ตัวเลขสุดท้าย ซึ่งก็คือ number four.
Number 4. They are running to school. They are from the Philippines.
Number four เป็นของ the Philippines นะคะ ประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองจากประโยคของเขาที่บอกว่า They are running to school. They are running to school. คราวนี้เราได้คำตอบแล้วล่ะค่ะว่าเขาไม่ได้วิ่งหนีเรียนนะคะ เขากำลังวิ่งไปที่โรงเรียนนะคะ พวกเขาค่ะ ประธานที่แทนด้วยสรรพนาม they นะคะ มี2คนนะคะ They are running เขากำลังวิ่ง to school ไปที่โรงเรียน They are from the Philippines. They are from the Philippines. พวกเขามาจากประเทศฟิลิปปินส์เพื่อนบ้านของเรานะคะนี่เองนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะของการสวมนะคะ uniforms นะคะ uniform school uniform เครื่องแบบนักเรียนของประเทศในกลุ่มอาเซียนของเรานะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเด็กๆคะจากตรงนี้นะคะ 4 ประเทศ 4 ชุดนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทบทวนนะคะการใช้ is am are แล้วก็ verb ที่เป็น ing จากแบบฝึกหัดที่ 2 กันดีกว่า เอาล่ะ exercise 2 แบบฝึกหัดที่ 2 exercise 2 ประโยคคำสั่งบอกว่า finish the sentences with these words นะคะ finish the sentences with these words these ก็คือเหล่านี้นะคะ เอาไว้ใช้เจาะจงสิ่งที่อยู่ใกล้ แล้วก็มี2บวก นั่นก็คือหลายสิ่งใช่ปะแล้วก็ finish the sentences ก็คือการทำให้ประโยคเสร็จสมบูรณ์นะคะ ด้วย words คำที่เขาให้มาข้างล่างในกรอบสีต่างๆ นี่นะคะ มาดูค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกนะคะในกรอบสีเขียวใช่ไหมคะ is นะคะ ตรงนี้อ่านว่า is ค่ะ is นะคะเป็น verb to be ใช่ไหมคะ is ใช้กับสรรพนามหรือประธานหรือคำนามที่มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครูจะแอบแปะความหมายไว้ตรงนี้จื๊บเป็นคำใบ้ให้นิดนึงนะคะ ส่วนคำถัดมาในกรอบสีส้มค่ะ are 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 ก็เป็น verb to be เช่นเดียวกัน เป็น verb to be เช่นเดียวกัน are ใช้กับนามหรือสรรพนามที่เป็นประธานที่มีจำนวน2 plus 2 บวกนะคะ นี่ไม่ใช่ประกันรถยนต์นะคะ แต่เป็นสัญลักษณ์เพื่อให้เด็กๆจำง่ายนะจ๊ะ verb to be ไปแล้ว is are คำต่อมาในกรอบสีฟ้าก็บอกว่า sitting sitting sit แปลว่านั่ง ดังนั้น sit ที่เติม ing sitting หมายถึงกำลังนั่ง ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นั่งเฉยๆนะ แต่เป็นกำลังนั่งอยู่ยังไม่ได้ลุกไปไหนนะคะ ส่วนคำถัดมาก็ wearing wearing มาจากคำว่า wear เติม ing นะคะ wear แต่งตัวสวมใส่นะคะ เมื่อเติม ing ก็กลายเป็นกำลังใส่กำลังสวมนะคะ ใส่อยู่นั่นแหละไม่ได้ถอดไปไหนนะจ๊ะ ต่อมาก็เป็นคำว่า running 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 ตรงนี้ก็มาจาก run ที่แปลว่าวิ่ง เมื่อเติม ing ก็กลายเป็นกำลังวิ่ง ยังไม่ได้หยุดวิ่ง ยังไม่ถึงเส้นชัย ยังไม่ถึงที่หมายนะคะ และคำสุดท้ายนะคะในกรอบสีม่วงตรงนี้ standing standing stand แปลว่า ยืนนะ เมื่อเติม ing ก็เป็นกำลังยืนแบบนี้นะคะกำลังยืนนะคะ วิธีการในการเอาคำเหล่านี้ลงไปเติมนะคะ ดูจากการที่เขาทำมาให้ในข้อที่ 1 ขึ้นต้นด้วยประธานค่ะ คือ she หล่อนนะคะ แล้วเขาเว้นที่ว่างไว้ก่อน สมมุติว่ายังไม่มีคำตอบนะข้างหลังเขาบอกว่า a long blue skirt and white scarf น่าจะมาจากสาวน้อยประเทศมาเลเซีย ยูนิฟอร์มของมาเลเซียเมื่อกี้ใช่ไหมคะ A long blue skirt ก็คือกระโปรงยาวสีน้ำเงินนะคะ and white scarf แล้วก็ scarf สีขาว ผ้าพันคอสีขาว แน่นอนว่า skirt และ scarf ตัวนี้เป็นเครื่องแต่งกาย เพราะฉะนั้นกิริยาคำกริยา verb ที่นำมาใช้กับเครื่องแต่งกาย จะเป็นคำว่าวิ่ง running คำว่านั่งหรือยืนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เมื่อเป็นเครื่องแต่งกายการกระทำที่เราทำกับเครื่องแต่งกายนั่นก็คือการสวมใส่นั่นก็คือ wear นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำที่เขาให้มาคือ wear ที่เติม ing wearing แล้วก็บวกด้วยนี่เลยเอา verb to be มานำหน้าคำกริยาตรงนี้ด้วยนะคะ เอา to be มานำหน้า verb นะคะ อย่าลืมนะคะ เอา to be นำหน้า verb มี wearing ก็ต้องมี is am are นำหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าสองตัวแรกตรงนี้นะจ๊ะ เนี่ยที่กูวงไว้จะถูกใช้ซ้ำในการทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ เอาละค่ะ 3 ข้อที่เหลือเอาเพลงสั้นไปข้อละ 1 นาที 3 นาทีค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bless up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no, never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Stay a minute.
Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute. Stay a minute.
มาดูคำตอบข้อ 2 มาดูคำตอบข้อ 2 number two ประธานที่ให้มาคือ they they แปลว่าพวกเขา ใช่ไหมคะ พวกเขาคำว่าพวกเนี่ยแสดงว่าประกอบไปด้วยคนกี่คนจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเป็นสิ่งของก็จะต้องมีจำนวนเท่าไหร่คะ ต้องมี 2 บวกขึ้นไป ใช่ไหมคะ ต้องมี 2 คนขึ้นไปนะ ส่วนข้างหลังก็บอกว่า for a picture for a picture for คือสำหรับนะคะ picture คือรูปภาพนะ for a picture ก็สำหรับการทำให้มันเกิดรูปภาพ ถ้าจำได้เมื่อกี้ก็คือจะเป็นเด็กกลุ่มหนึ่งที่เขากำลังยืนรอถ่ายรูปใช่ไหมอุ๊ยแอบใบ้ไปในคำเฉลยแล้วนะคะ for a picture เราจะถ่ายรูปเราทำอะไรดีคะ ให้นึกถึงเด็กสิงคโปร์ในแบบฝึกหัดเมื่อครู่นี้คำที่เราจะเอามาเติม ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก จะต้องเป็นคำกริยาที่ใช้กับคำว่า picture ได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดประธานตรงนี้เป็น they ใส่ verb to be ลงไปก่อนค่ะ ใส่ to be ลงไปก่อนนะคะ to be verb to be ที่ใช้เด็กๆเลือก is หรือ are ดีเอ่ยมี 2 บวกตรงนี้ใช่ไหมดังนั้นตรงนี้ใส่ are ไว้ก่อนเลยค่ะ they ใช้กับ are นะคะแล้วเราเอา verb ที่เป็น action verb ตัวไหนมาใส่กับรูปภาพดีคะเด็กสิงคโปร์ก่อนหน้านี้เขายืนเพื่อที่จะถ่ายรูป ดังนั้นก็เป็นคำว่า standing นั่นเองนะคะ เราก็ได้ประโยค they are standing for a picture they are standing for a picture พวกเขากำลังยืนถ่ายรูปกันนะคะ ยืนถ่ายรูปกันนะคะ อาจจะยืนให้เขาวาดรูปก็ได้ อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าทำให้มันเกิดรูปภาพของพวกเขานั่นเองนะจ๊ะ ข้อต่อมา number three ข้อที่ 3 ค่ะ ข้อนี้นะคะ number 3 เขาให้ประธานคือ she มาแล้วนะคะ หล่อนนั่นเองนะคะจำได้หรือเปล่าว่า she เป็น singular หรือ plural เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ มีอันเดียวหรือมีหลายอันนะคะ ข้างหลังบอกว่า and reading a book และอ่านหนังสือและกำลังอ่านหนังสืออยู่นะคะ และกำลังอ่านหนังสืออยู่ อันนี้น่าจะเป็นประโยคที่เกี่ยวเนื่องกับ student ในประเทศอะไรนะเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เขากำลังอ่านหนังสืออยู่แน่นอนว่าสำหรับคำตอบก่อนที่จะไปหาคำกริยามาเติม เราก็ต้องไปเลือก verb to be ให้ถูกต้องก่อนนะคะ verb to be ที่ใช้กับ she นะคะ verb to be ที่ใช้กับ she is หรือ are ดีคะ is หรือ are ดีคะ is ใช้กับ1 1สิ่งหนึ่งเดียว are ใช้กับ2สิ่งขึ้นไป แน่นอนว่า she หมายถึงหล่อนผู้หญิงจำนวน1คน verb to be ต้องเป็น is ค่ะ he she it ต้องเลือกอันที่มี s he she it เลือกอันที่มี s นะคะ เราเหลืออะไรคะเราเหลือสองคำกริยาให้เลือกคือ running กำลังวิ่ง และ standing กำลังยืน running กำลังวิ่ง running แล้วจะ reading a book ได้ไหมคะ วิ่งแล้วอ่านหนังสือได้ไหมคะ ไม่ได้ ใครวิ่งไปด้วยอ่านหนังสือด้วยนี่อาจจะล้มอาจจะชนได้นะคะเหลืออีกคำหนึ่งข้างหน้าตรงนี้ sitting standing ข้างหลังใช้ไปแล้วเนาะเหลือ sitting นะคะ ดังนั้นถ้านึกถึงเด็กที่อ่านหนังสือเขาก็จะต้อง sitting ค่ะ เขาจะนั่งอยู่นะคะกำลังนั่ง แล้วก็อ่านหนังสือนั่นเอง She is sitting and reading a book. She is sitting and reading a book นะคะ นี่ก็เป็นคำตอบของ number 3 ข้อสุดท้าย number 4 ข้อสุดท้าย number 4 ให้ they มาแล้ว ให้พวกเขามาอีกแล้วนะคะ ให้พวกเขามาอีกแล้ว แล้วก็จุดจุดจุด to school เราเหลือคำเดียวเท่านั้นสำหรับที่จะใส่ verb นะคะ action verb ของข้อนี้ที่เหลือ 1คำนั่นก็คือคำว่า Running กำลังวิ่งนะคะ running running เอาละเลือก verb to be กันดีกว่า They นะคะ they ปรากฏในข้อ 2 เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น verb to be ข้อนี้จะเป็นคำว่า are ค่ะ แล้วเราก็จะได้ประโยคใน number 4 ว่า They are running to school. They are running to school. พวกเขากำลังวิ่งไปที่โรงเรียนนะคะพวกเขากำลังวิ่งไปโรงเรียนค่ะ เอาอย่าลืมนะคะเด็กๆค่ะตำแหน่งของ verb to be is am are เขาจะอยู่ข้างหน้าคำที่เป็น action verb จำง่ายๆ To be นำ verb to be นำ verb เป็น verb เหมือนกันแหละนะคะ แต่อันหนึงเป็น verb to be อันหนึ่งเป็น action verb จำง่ายๆแบบนี้ to be นำ verb เวลามีคำถามว่า is am are ไปอยู่ตรงไหนก็คือไปนำ verb นั่นเองนำกริยานั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะคะที่ 2สำหรับ Student Book นะคะ page 75 หน้า 75 นะคะ แบบฝึกหัดท้ายสุดๆ แต่ไม่สุดท้ายนะใน Unit 8 ของเราวันนี้ค่ะ